สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้ก็มาพบกับช่องพ่อบ้านคือเก่า มื้อนี้พามาเบิ่งช่างพี่น้องเฮ็ดงานมื้อสุดท้าย มื้ออื่นเขาเจ้าก็เอาทำความสะอาดแล้ว
ขับเมาแล้วขับมีคนเขาตายด้วย
ช่างก็เข้ามาเฮ็ดงาน
มีเมาอยู่แล้วล่ะ ปีใหม่สงกรานต์เนี่ย คนไทยเราอะ
ปีใหม่กลับบ้านเนี่ยบ่ตา
นักเรียนเนี่ย ตำรวจตายเนี่ย ตำรวจตายคาที่เลยตา
เออ ตายไปเถอะ ปล่อยอยู่ชั่ว
อันนี้ก็ต่อซิงค์ใหม่ ซิงค์ทำผิด
ไม่เอาไปใช้มา
เพราะว่าท่อมันต่ำ ท่อน้ำทิ้งมันต่ำ
ตาได้แล้วพี่เล่ได้ไหม เขาเจาะให้ใหม่แล้ว
ได้แล้ว
โอเคเนาะ
เอาต่ำอย่างนี้แหละ
เออ ก็เจาะให้แล้ว
เดี๋ยวตามาอุดให้อีก มาอุด
เจาะ เจาะ
ตาต้องมาเป็นมหาอุดอีก
เจาะครั้งที่สามถึงจะได้ ทำซิงค์น้ำซิงค์นั่น
ของแรง ของแรง
มันกำลังต่อซิงค์
สีด้านนอกให้จบวันนี้นะ
ที่ถ้าบอกซื้อมาใหม่
ผมคิดว่าอาจจะมี เดี๋ยวไปหาก่อน เมื่อกี้ก็ได้ยินมา แต่คิดว่ามี
มันเป็นลูกถ่วง ไปก็ต้องไปปั้นปูนโอบเอาอะ
พี่โจบอกว่าแล้วลูกไหนคนนี้ก่อนจะตาย
มันเป็นลูกถ่วงมัน นี่ไงมันถ่วงตัวเนี้ย เนี่ยเห็นไหม ไปนั่นก็ดึงไง
ก็ต้องจะไอ้ตีโคนออก
ใช่
ใช่ ตัวนี้ด้วย
เอาไอ้นี่โยนทิ้ง
อะไร
ไอ้ตัวน็อต เท่าไหร่นะพี่น้อย ห้าตัวเหรอ
เออ มันโยน
แม่งทิ้งหมดเลย แล้วนี่ แล้วมันไม่ขันน็อตนะ มันเอาไปแปะไว้กับไอ้กำแพงอะ แล้วพอก็กดน้ำเท่านั้นแหละ ลงล่างเนี่ย โอ้โห เขาด่าที่หายแล้ว
มันเอาไหลทิ้ง มันใส่ไม่เป็นไง
เนี่ย
หมุนแฮงก็บ่ได้
พาดูแม่บ้านเสร็จ พ่อบ้าน พ่อบ้านก็พามาดูงานที่แม่บ้านเตรียมไว้นะ วันนี้ก็ถึงเวลาละ ใกล้วันละ เริ่มรีดผ้าทำความสะอาดบ้าน กลับไปเที่ยวปีใหม่ ห้องปาร์ตี้ก็กำลัง โอ้โห มันเป็นห้องปาร์ตี้เล็กๆ แต่ก่อนมันจะอยู่ประมาณนี้ แต่ก่อนประตูจะอยู่นี่ <coughs> ตรงเสานี่ เนี่ย ตรงเหลี่ยมเสานี่พี่น้อง ประตู ผมก็เลยให้น้องขยายให้มันกว้างขึ้น ให้ห้องน้ำมันแคบลง เพราะว่าห้องน้ำไม่ค่อยเข้าครับ ตรงนี้แค่รับแขก แล้วรอประตูตรงนี้กระจกที่เป็นรอยเนี่ย ยังไม่ได้ปิด เห็นเขาว่าวันที่ 10 วันที่ 10 มกราถึงจะได้เข้ามาทำ นี่ฝ้าแล้วก็ทำห้องเซอร์วิสไว้ เนี่ย ฝักบัว เวลาเราเปิดเราก็ไปเปิดตรงนู้น เปิดตรงนู้นปุ๊บ เราก็ยืนอาบตรงนี้ แต่ว่า นี่ก็เป็นอีกก๊อกอีกหนึ่ง สีชมพูตัดกับห้องเป็นสีออกเป็นสีแดงนะ อันนี้ก็อัปเดตให้ดู ช่างทำโครงหลังคา ทำไอ้โครงสระว่ายน้ำก็เงียบเลยพี่น้อง หายเงียบไม่เห็นมาทำเลย ไม่รู้จะเสร็จตอนไหนเนี่ย อันนี้ก็เลยมาอัปเดตให้ดู พรุ่งนี้ก็วันคริสต์มาส ก็จะลงให้ดูประมาณวันที่ 25 ธันวานะครับ คลิปนี้ บอกว่าบ้านยังไม่เสร็จดีเลย มองไปทะลุไปก็จะเห็นสวนนู่น เห็นสวนเห็นบ่อปลา เนี่ย กระจกพวกนี้ก็จะได้เปลี่ยนใหม่หมด เพราะว่ามันรั่วเวลาฝนมานี่แรงๆนี่รั่ว น้ำนองบ้านเลยพี่น้อง เนี่ย กระจก แต่ว่าเอาแผ่นไอ้ดำๆติดไว้ แผ่นกาว ก็เลยดูไม่สวย แล้วก็มันจะซึมเข้าอย่างเงี้ย เพราะว่ามันนานไปใช่ไหม นานไปแล้วซิลิโคนมันสึก มันเสีย น้ำก็ซึมเข้าอย่างเงี้ย นะ เห็นไหม ซึมเข้า ก็ต้องคอยมาเช็ดมาทำความสะอาด มองไปก็เห็นสวน <coughs> เห็นสระว่ายน้ำ แต่ก่อนมันจะมืด ช่วงนี้มาปรับสวนใหม่ก็มองเห็นง่าย ถ่ายรอบๆให้ดู เมื่อกี้ก็พาไปดูช่าง เขากำลังทำซิงค์ ติดซิงค์ล้างจาน ก็เลยพาเดินเข้ามาข้างในบ้าน สวนก็เหลือต้นมะกอก ต้นมะกอกโอลีฟ แล้วก็น้ำพุที่ยังไม่ได้ต่อไฟ ส่วนอย่างอื่นก็เสร็จแล้ว สวน ตอนนี้กำลังบานเลยดอกไม้ เพราะว่าจะเข้าหน้าหนาวก็เลยเริ่มบาน ขอบตรงนี้ทางเดิน ของก็จะรกหน่อย เพราะว่าบ้านยังไม่เสร็จดี แม่บ้านก็กำลังรีดผ้า เตรียมตัวก่อนกลับบ้าน ต้องเคลียร์งานให้เสร็จ ดูเสื้อผ้ากองทะลึงตึงทึบ เคลียร์งานให้เสร็จก่อน เดี๋ยวถ้าไปบ้านก็จะถ่ายคลิปลงให้ท่านผู้ชมดู บ้านก็ยังรกอยู่เพราะว่ายังไม่มีที่เก็บของ ทำเสร็จหมดทุกอย่าง ถึงจะได้เก็บ หลังปีใหม่ก็จะมาทำไฟทั้งบ้านเลย เปลี่ยนสายไฟ เนี่ยไฟพวกนี้พวก ไฟดาวไลท์ ก็จะเปลี่ยนสาย ให้สายใหญ่ขึ้นเพราะว่าจะ เปลี่ยนเป็น3เฟส เพราะไฟมันตกบ่อย น้องก็เลยจะให้เปลี่ยน โอ้โหทำเยอะเปลี่ยนทั้งสองหลังเลย น่าจะประมาณหลังละเดือน เห็นเขาพูดกัน ว่าหลังหนึ่งเดือนหนึ่ง ก็จะนานอยู่ ส่วนก็เขียวขึ้นละน่าดูละ เป็นสไตล์ฝรั่งเศสผสมอังกฤษ พาไปดูช่างติด ซิงค์ล้างจานก่อน วันนี้น่าจะเสร็จใช้งานได้ต่อน้ำเข้า
เวียนหัวเป็นอะไรไม่รู้เนี่ย
บ้านก็กว้างขึ้นเยอะ
ใช่ไหม
ห้องเก็บของกลายเป็นห้องมอลลี่เก็บตุ๊กตามอลลี่ นี่ก็ โซฟา มันก็ทีวี กว้างขึ้นเยอะ ช่างก็กำลังติด ซิงค์ล้างจาน วันนี้น่าจะเสร็จ วันนี้น่าจะได้ต่อน้ำเข้าพอดีนะ
โอ้ยนี่ก็ต่อนี่น้ำเข้าแล้วเนี่ยครับเหลือน้ำทิ้งอย่างเดียว
น้ำเข้าหลังยังไม่ต่อ
ยังไม่ได้ต่อ
น้ำเข้าหลัง น้ำทิ้งอะต่อแล้ว
ก็แบบมันคนมา
ตอนนี้ช่างก็ติดตั้ง ซิงค์ล้างจานเรียบร้อย
ซิลิโคนให้ปั๊บเปิดไม่ได้
ซิลิโคนใส่ ถ้าต้องออกเจาะเดี๋ยวก็ค่อยอุดรูทีหลัง
เดี๋ยวน้องวินมายิงปิดพรุ่งนี้ ยิงแผ่นปิดเลยแผ่นไม้
อันนี้ก็ต้องตัวนี้ ลองเปิดน้ำก่อนครับ อ๋อ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ปรับตัวนี้ก็ได้ ซิงค์ของเราก็เสร็จเรียบร้อย เหลือแต่ตัวที่เราจะวางจานพี่น้อง ต้องหาชั้นที่รองจานเวลาเราล้างจาน อันที่เป็น อันนี้มันเล็ก ตรงนี้ตัวรองจานมันเล็กตัวนี้ เดี๋ยวค่อยซื้อมาใส่ นี่ไปดูข้างหลังกัน ตัวกักอาหาร ชึบ ไปข้างหลังปุ๊บ นี่ไง ก็มาอย่างนี้ เพราะว่ามันต่ำ เดี๋ยวให้ดูตัวนี้พี่น้อง มันจะไหลตรงนี้ เห็นไหม ถ้ามันไหล มันไหลลงนี้ ตัวกักเก็บอาหาร นู่นข้างหลัง ตัวท่อเล็กๆ นะ ที่เป็น มันเฟด ไอ้อะไรนะ มันเฟก จะเป็นตัวล้างจาน โอ้ มาจากนู่นครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะเหลือ เอ้า อันนี้อะไรนะเนี่ย ท่ออะไรเนาะเนี่ย ก็จะเหลือตัวนี้ โอ้ ท่อแอร์ อันนี้ก็จะให้เขาทำกันเวลาฝนตก ตรงถังแก๊ส หน้าฝนตกกับหน้าร้อนอันตราย ถังแก๊ส เดี๋ยวจะให้เขาทำตรงกั้นตรงนี้ ทำเป็นมุงไว้ นี่ ไอ้ถัง ไอ้ของน้ำพุฮวงจุ้ยก็ยังไม่ได้ทำครับ เดี๋ยวก็ทำเสร็จโบสถ์ผมจะมาเจาะทำใหม่ เจาะใส่ท่อ เดินไปนู่น เดินไปหา ตรงน้ำพุเนี่ย เห็นไหมที่มีสองอัน แล้วก็มีหินด้วย อันนี้ก็เสร็จอีกหนึ่งงาน
ไปเอง
โอเค ไปตรงนี้ก็เจาะทำใหม่ นี่ จะเอาแผงไฟเข้าไปข้างใน มันจะมีโด่ออกมาข้างนอกเห็นไหม ที่เขาเจาะ แต่ก่อนมันจะโผล่ออกมาข้างนอก แล้วก็พรุ่งนี้ก็มาปิดช่อง วันนี้พ่อบ้านก็ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชม ก็ฝากเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้พ่อบ้านก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจ มาคอมเมนต์ มากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้นะครับ วันนี้พ่อบ้านก็ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ